สวัสดีครับ ทางนี้ฝนตกเนาะ ฝนตกแรงเลยครับช่วงนี้ครับ โอ้ มืดตึ๊บเลยครับ วันนี้ตกสองรอบครับ วันนี้ฝนตอนช่วงเที่ยงก็ตกทีนึงแล้วครับ อันนี้ก็ประมาณ 5 โมงตกอีกทีนึง วันนี้ชุ่มฉ่ำด้วยฝนครับพี่น้องชาวนาดีใจมาก เห็นฝนแล้วก็ชื่นใจเนาะ ลมเบาๆลมแรงครับ โอ้แรงมากเลยครับ ช่วงนี้ โอ้ วันนี้แรงมากเลยครับ อย่างนี้แหละชาวนาชอบตกอย่าหยุดเนาะครับเนาะสัก3 ชั่วโมงก็พอแล้ว โอ้มืดตึ๊บเลยครับช่วงนี้